ชนรถคนอื่น ชนรถคนอื่น <laughs> โอ้โหกำลังจะพิมพ์ โอ้โหแล้วคนมาขวางเต็มเลย สวัสดีคนหน้าเหรอ ตอบด้วยไม่มีใครตอบกูสักคน ใครอยากโดนแดกมาทางนี้อะไรวะอย่าหมู โอ้ยชนชนอุปชนที่ทำไมนี่มาท่านผู้ชมวันนี้อยู่ใน map Thailand Banna Zing นะท่านผู้ชม ซึ่งมันจะเป็น map เด็กแว้นแบบเลโก้ Roblox มาถึงก็ได้ยินแต่เสียงรถนะรู้สึกว่าจะมีแต่มอเตอร์ไซค์หรือเปล่าเอ้ยลูกพี่ลูกพี่โอ้ไปแล้ว เป็นไงไม่รู้ เน่สปอนรถส่วนมากจะมีแต่มอเตอร์ไซค์นะท่านผู้ชมแต่มีเขียนว่า remap ได้เหรอ remap คือการเพิ่มความเร็วความแรงหรือเปล่าใครรู้ก็คอมเมนต์บอกผมทีแล้วทำไมมันขี่แบบนี้วะเนี่ยเฮ้ย เอ้าแล้วผมจะขับไงอะเอ้าไปนู่นแล้วรถผมเฮ้ยเฮ้ยมานี่ดี รถฉันเอา เอาคันใหม่เอ้ยเอา พี ซี เอ็กซ์ พี ซี เอ็กซ์ แข่งเปล่า มาดิเฮ้ยนอนๆคือไม่ใช่โทรศัพท์เราใช้ด้วยนะท่านผู้ชม iPhone มาแต่แล้วผมทำไมสปอนไม่ได้วะเนี่ยทำไมสปอนรถไม่ได้เฮ้ย ปีมาแล้ววันนี้รุ่นอะไรวะ Super Cub แล้วทำไมมันขี่แบบนี้วะ เออขับได้แล้วนี่เป็นไงแข่งรถเปล่ามาเหอะมาเหอะ อืมเข้าเกียร์ท่านผู้ชมไปแล้ว เฮ้ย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 ฉันแพ้ผู้หญิงเนี่ยทำไมรถฉันไม่เร็วเลยโอ้ไปเร็วผมแซงเขาแล้วทำไมรถมันสั่นๆกระตุกกระตุก <laughs> ทำไมมันกระตุกเว้ยโอ้โอ้โอ้ตอนนี้ฉันอยู่ไหนเนี่ยโรงเรียนบ้านน้องนาเอ๊ะเวฟเขียวคันนี้เวฟเขียวคันนี้ แล้วมันขี่แบบนี้อีกเละ เอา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 แรงแต่ท่อล้อไม่วิ่ง คำคมบาดใจ อยากแข่งรถว่า โอ้โหกำลังจะพิมพ์มาดีอยู่ไหนวะใครอยากแข่งวะผมเจอเวฟร้อยสิบตัวแรงผมแล้ว มีใครอยากแข่งรถเปล่าก็บอกว่ามาดี ให้มาดีซุนโกคูเอาดีหนึ่งสองไป เอาทำไมแกไม่มา เอ้ยมาถึงร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วเว้ยอยู่โรงเรียน เราอยู่บนโลก รู้แล้ว รู้ไร รู้ใจไม่ล่ะอีอี รู้ใจเกเร โอ้แล้วใครไม่รู้เป็นใครท่านผู้ชมเอ๊ะทางนู้นมันไปได้อีกเหรอ บ้าแล้ว เราหวั่นไหวแล้วนะคือ แข่งมาอย่าแข่งอย่าแข่งอย่าแข่งหาแข่งอะไรวันนี้ฉันก็พิมพ์ไปหลายรอบแล้วก็ไม่มีใครสนใจแชทฉันเลยไอ้หนุ่มชื่ออะไรอ่ะ เราชื่อเกาเหลา แข่งเปล่าอย่าโม้ สรุปพิมพ์แต่แชทจะแข่งกันตอนไหนวะเนี่ยฮะหนึ่งเขานับหนึ่งแล้ว ชนรถคนอื่น ชนรถคนอื่น <laughs> ไอ้คนนี้บอกแข่งหน่อย มามา แล้วใครมาซ้อนผมนี่เบคอนสามสองหนึ่งไปนะ แล้วใครมาเลออะไรวะ มามา มาชนผมอีก สามสองหนึ่งไป โอ้โหแล้วคนมาขวางเต็มเลย แล้วมันจะไปยังไงวะเนี่ย เอาดีเอาดีผมแซงคนไหนวะที่แข่งกับผมอะ ใครมาเลอวะเนี่ย เอ้ยฉันชนะสิ ฉันชนะไหมแบบนี้โอ้โคตรกระตุกเลยทำไมกระตุกวะเราชนะใช่ป่ะผมชนะจริงป่ะ หารถคันใหม่ดิมีรถแอดมินรถเกมพงเกมพาร์ทอยากได้แบบท่อดังๆอ่ะนั่นนอนเอาแบบนี้ก็ได้เอาแบบนี้อันนี้อะไรวะรุ่นอะไรวะฉันจะขับรถออโต้ สวัสดีคนหน้าเหรอ ออโต้มันแรงวะตอบด้วยไม่มีใครตอบกูสักคน มามาผมตอบกันแล้วให้รถออโต้คันนี้ก็แรงเหมือนกันนะรุ่นอะไรวะคอมเมนต์บอกผมดีผมไม่รู้ใครอยากโดนแดกมาทางนี้อะไรวะ อย่าหมู มาดี เราอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวใช่ป่ะร้านก๋วยเตี๋ยววะมาดิวะนอนๆใครแข่งรถมาทางนี้ ทางไหนพูดแปดล้านรอบแล้วเนี่ย ใครแข่งรถตามมาผมอยากรู้ว่าตามไหนวะ มาดี ไหนวะเนี่ยมาดีรออยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ย โอ้โหแล้วมาซิ่งเต็มเลย <laughs> เน่ แข่งรถตามมาใครแข่งรถเก่งตาตุ๊กตามาอะไรคือตุ๊กตามาวะ แข่งเปล่าไอ้หนุ่ม มาดีไอ้หนุ่มอยู่ไหนอ่ะ สามสองหนึ่งไปเขาไปไหนกันส่วนฉันขึ้นรถแบบนี้ เรารอจนจะลาบละ ยังไม่ได้แข่งเลยโอ้คนอยู่นี่โคตรเยอะเลยแข่งด้วยได้เปล่าได้ได้ วันนี้เอาดีพ่อหนุ่มเสื้อฟ้าเอาเอาประมาณไหน โอ้โหสปอนมาทำไมมันนั่งท่านี้เร็วๆผมจะแข่งนี้โอ้โห โอ้โหเขาป่าเขาดงไว้แล้ว เอ้ายกล้อไปนู่นแล้ว เอาให้ออกตัวก่อนผมโกงอ่ะ ไม่เป็นไรต่อให้ก่อนเราแซงเราแซงได้เราแซงได้ไปไงเรามันแรงอยู่แล้วโอ้ไม่ก็ชนะแล้วสิชนะแกแล้วไปไหนแล้วเบคอนเอากำลังกำลังมาเลย เอาเบรกเบรกเอาไปนู่นแล้วเราชนะฮ่าฮ่า มาฮ่าใครจะมาแข่ง ไหนเพื่อนไปไหนพุ่มไม้พุ่มไม้ใจเย็นแข่งเปล่าเบคอนอ่าเราอยู่เท่านายเอาไปเลยเพื่อนไปเลยไปเลยเอาไปเลยก็ไปดิ ไปเลยก็ไปดิไปเลยก็ไปดิ โอ้รถเขาแรงยังวะ เฮ้ยออกดีอย่าขวางทาง โอ้ไม่ความกระตุกมาเยือนทำไมมันกระตุกจังวะ <laughs> ชนไปแล้ว ไอผมเพิ่งรู้ว่ามันทำท่าหมอบแบบนี้ด้วยเหรอ แต่ผมรีคอมใหม่รู้สึกว่ามันไม่กระตุกเลยนะ ผมเปิดคอมนานเกินไปเปล่า ใครอยากแข่งมานี่ดีมาเซิร์ฟใหม่แล้วก็ปั่นคนใหม่แล้ว <laughs> แข่งเปล่าแก เอาแกไปเลย เฮ้ยแกขับรถเลยเกือบชนฉันเอาไปนู่นแล้ว <laughs> ไอ้ใครมาทำอะไรร้านก๋วยเตี๋ยวแข่งเปล่า มาดินนานๆแข่งไม่เก ให้แกอย่าจ้องหน้าฉันนานสิแกคิดอะไรอยู่ ดี เค ดี ดี เค ดี ในแป้นพิมพ์มันแปลว่ากากเขาจะพิมพ์กากแกด่าฉันเหรอ เราไม่กากแกจะพิมพ์กากแค่รู้ ฮะ มามาอย่าโม แล้วผมไปขึ้นรถโอ้โหแกพาฉันขี่รถลงน้ำเป็นครับ บ้ากะละมังผมชอบตรงมีรถโคตรเยอะเลยคุณผู้ชมสรุปคันนี้ผมจะขี่ได้ไหมเนี่ย ไม่น่าจะได้เล่น เอาเวฟก็ได้วะ เน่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 รอบเดินเบา มามาใครอยากแพ้ ขี้โมแป๊บหนึ่ง เอ้ยใครมาชนฉันน่ะอ้าวชนทำไมอ่ะ มาดีคนที่ว่าเรานี่วะ มาดีนอนนอนมาดีเอากูอะไรวะ มาเหอะได้หมดอ่ะจอดแล้วขวางถนนด้วยโอ้โหอะไรบนด้านโน้น เอ้ยเฮ้ยมาชนฉันทำไมเบคอน เอาไปนู่นแล้วใครเอาเฮ้ยเกมมาชนอุ้ยมันชนพุ่งแรงขนาดนี้เลยโอ้คุณแรงคุณอันตรายแกขี่รถไม่ได้ดิ เอ้ทำไมรถแกลอยได้มาดีนอนนอนใครมากินน้ำ โอ้ใครมาเลอใกล้ผมวะ เอ็มมากับหน้ารอรอนี่หมาแข่งปลาโอ้พี่หน้ารอท้าผมมา มาเหอะถอนเกียร์แป๊บนึงเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวรถเรามันพุ่งรถเรามันพุ่งเอ้าแกโกงแกไปแล้วเหรอ ไอพี่หน้าหล่อท้าผมแข่งวะ โอ้ยแล้วอะไรเต็มวะเนี่ย โอ้โหมั่วซั่วกันไปหมดเลย มาดีพี่หน้าหล่อไอ <laughs> ผมไปแล้วพี่หน้าหล่อไม่ทันผมหรอกพี่หน้าหล่อ พี่หน้าหล่อไปนู่นแล้ว เราชนะไม่รู้เส้นชัยอยู่ไหนผมชนะอย่างเดียว นี้ก่อนชนะหรือแพ้ไม่รู้มัวซัวโอ้โหเต็มเมืองเลย เงี้ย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  <laughs> โอ้ด้านนี้อะไรวะเนี่ย เน่เด็กแว้นของเมืองโอ้โหมาชนฉันอีกโอ้โห ชนกันทำไมคนไทยด้วยกัน คนนั้นน่าจะกินก๋วยเตี๋ยวอยู่หรือเปล่าวะเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยวัยรุ่นชนกันเย็นมาดีนอนนอนเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยแกเลื้อนเหรอแกเลื้อนเหรอมาชนฉันเหรอ ผมก็เลื้อนเหมือนกันแหละมาดี ไปแล้วคนนั้นผมจะตามไม่ทันตามทันเปล่า ทันหรือไม่ โอ้โอ้แซงแซง ไหนขี่ให้สุดแบบนี้มันจะไปโผล่ไหนวะ ผมเห็นเขาไปทางนู้นกันนะผู้ชม นี่แล้วใครวะ อ๋อทางปิดขี่ข้ามไปเลยได้ปะ นึกว่าจะออกนอกแมปเอาเอา เอ้าแล้วใครมาชนผมอีกมามาฮาเก <laughs> เออเวลาสปอนใหม่มันต้องขึ้นท่านั้นเอารถไปนู่นแล้ว เอ้าใครวะเฮ้ยแกลุกขึ้นมาแข่งกับฉันสิ ยืมรถหน่อยไม่ได้ไม่ให้ยืม ไปดีเบคอนมามาหนึ่งสอง ไปยังไง มาดิไปเลย ไปดิมาดีเบคอนมาดีเบคอนฉันชนะแกอยู่แล้ว โอ้ยลืมเข้าเกียร์สามโมเตโม เออเกียร์สี่เอ้ยอย่าเพิ่งเอ้ยเขาจะแซงผมก็จะแซงผมไม่นะเรามันสายหมอบอยู่แล้วโอ้มาให้เอา map ไม่โหลด map ไม่โหลด <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกมค้างเกมค้าง โอ้ยชนชนโอ้มาชนฉันทำไมเนี่ยอ๋อส่วนท่านนี้เขาบอกว่ากำลังก่อสร้างเออถ้าใครอยากเล่นก็ลองมาเล่นดูก็ได้นะผู้ชมโอ้โหดูดิคนเต็มเลย มาท่านผู้ชมวันนี้ก็ขอจบคลิปไปตรงนี้นะใครชอบก็บอกแล้วก็แชร์กัน subscribe ผมด้วยนะครับผมโอเคไปแล้วครับผมบ๊ายบายจะไปโอเคไปแล้วไปแล้วมาเลือนมาเลือนไม่ได้มาแข่ง <laughs> มาปั่นในคนอื่นนะโอเคไปเร็วไปเร็ว